รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Test Drive ทดสอบรถ Ford Ranger FX4 Max ใหม่ณ Ford Ranger Off-road Track อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ช่วงติวเตอร์จราจรโดยคุณเอกศรีวรจักรวันนี้มาในคำถามที่ว่าการขับรถผ่านชุมชน โรงเรียน หรือสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านควรปฏิบัติอย่างไร ช่วงออโต้สตอรี่เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรวันนี้คุณเอกศรีวรจักรขอนำเสนอเรื่องราวของรถคลาสสิกที่จัดแสดงอยู่ภายในงาน Bangkok International Motor Show 2021 จะมีคันไหนรุ่นใดกันบ้างอย่าลืมติดตามรับฟังกันนะครับ ช่วงแชร์คำถามหาคำตอบกับคำถามที่ว่ากระจกหน้าร้าวเห็นมีโฆษณารับบริการซ่อม อยากรู้ว่าซ่อมได้จริงหรือไม่ ฟังรายการ Safe Save Drive ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Save Drive ออนไลน์และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์และคุณอัฐฒา นายเรือ อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ